เอ มโดราเอมโดราเอมโดรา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  โดราเอ
เขาบอกว่าพี่เป็นทศกัณฐ์ที่ไม่มีหัวใจแต่ถ้าน้องรับรักพี่พี่จะบินเอามาให้สิบมือพี่ไม่ต้องการสิบหน้าพี่ไม่ต้องการขอมีแค่น้องเป็นนางสีดาที่ไม่อยู่เคียงข้าง
นั่งมองแต่แสงไฟนึกถึงคนที่จากไปพระจันทร์ก็สวยดีแต่คนคนนี้ต้องมานั่งเสียใจเหตุเพราะเธอนั้นมาหันหลังไปทิ้งความจำเก็บซ้ำภายในทั้งทั้งที่คอยดูแลถึงงงแงก็ยังตามใจเธอนั้นมาเปลี่ยนไปหรือใครมาเปลี่ยนเธอเธอคิดมาจากไกลแต่ใจยังอยากเจอทุกคืนยังคงแอบหวังเช้ามาจะได้พบเธอบางคืนถึงกับนอนฝันบางวันถึงกับละเมอเหมือนกับทศกัณฐ์ที่ทำทุกอย่างเพื่อนางสีดาทำไปทั้งทั้งที่รู้ว่านางสีดาไม่มองมาก็หกตัวเองทุกวันว่านางสีดารักกูสักวันนางจะต้องยอมมาเป็นเมียกูแลกทั้งกายแลกทั้งใจเพื่อให้ได้ครอบครองทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ตามที่ใจหมายปองตีลั่นฟันแทงจนกรุงลงการรับเป็นหน้ากองสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรแม้แต่นางก็ไม่หันมามอง
เขาบอกว่าพี่เป็นทศกัณฐ์ที่ไม่มีหัวใจแต่ถ้าน้องรับรักพี่พี่จะบินเอามาให้สิบมือพี่ไม่ต้องการสิบหน้าพี่ไม่ต้องการขอมีแค่น้องเป็นนางสีดาที่ไม่อยู่เคียงข้างเขาบอกว่าพี่เป็นทศกัณฐ์ที่ไม่มีหัวใจแต่ถ้าน้องรับรักพี่พี่จะบินเอามาให้สิบมือพี่ไม่ต้องการสิบหน้าพี่ไม่ต้องการขอมีแค่น้องเป็นนางสีดาที่ไม่อยู่เคียงข้าง
อ่ะพี่เป็นยักษ์สากายยาไม่หล่อเหลาเขี้ยวเล็บพี่ก็มีก็จะไปสู้ใครเขาเงาของพระเอกพี่เป็นเงาของพระเอกพี่มันตัวร้ายไม่มีสิทธิ์ไปจุงพิษกับนางเอกเจตจำนงข้ารักเจ้าหากแต่เจ้าไม่มีใจข้าทำได้ทุกอย่างถึงแม้ลงกาจะเป็นไฟรักเจ้ามากนักไม่รู้จะเปรียบได้เสมอไหนรักให้ตายชักไม่รู้จะเปรียบได้เสมอไหมยักษ์มันพลาดรักมันยากนักจะหักใจยักษ์มันพลาดดวงให้พึ่งดวงคงไม่ไหวยักษ์พลาดโดนสอนรักมันปักอยู่กลางอกยักษ์พลาดโดนสะกดในอกไม่มีหัวใจเหาะเหินเดินอากาศจันทร์ข้าแค่ทำได้แต่เปลี่ยนใจให้เจ้าราคามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำ